ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานของบริษัทเวอร์คัสอินโนเวชั่นกับผมสภาพการจนะหิรันพลวันนี้ ผมยืนอยู่ท่ามกลางนาข้าวที่จังหวัดปทุมธานี ต้นข้าวสวยงาม เดี๋ยวต้นข้าวมันสวยงามอย่างไรนั้น ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้าของนาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้เจ้าของนาแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้ทราบครับว่าเป็นใครอย่างไหนอย่างไรครับ
ค่ะ นางอารีจงจิตค่ะ อยู่หมู่3ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครับผมอีกสองท่านครับเป็นใครเอ่ย
นันทวันสุทธิสมบูรณ์สุขนะคะ ผู้แนะนำคู่หูมาให้พี่ลีใช้ค่ะ
ณัฐวรดำหนูครับ ตัวแทนครับ
พวกเราวันนี้เข้ามายืนอยู่ที่นาข้าวแห่งนี้สวยงามเหลือเกิน ก็อยากจะถามเจ้าของนานะครับป้าอาลีเนี่ยนาที่มันงามๆแบบนี้เนี่ยทำอย่างไรมันถึงงามอย่างเนี้ย
ได้ฉีด2ตัวนี้ค่ะ
อันนี้ที่นี่มี50ไร่
แปลงนี้50ไร่ค่ะอาจารย์
50ไร่อ้าวพันธุ์ข้าวนี่พันธุ์อะไรครับป้า
พันกข
ก
54
ข 54อ๋อเนี่ยมันสวยงามเม็ดเต่งตึง
54
เดิมทีเคยเป็นแบบนี้ไหมเคยเห็นเป็นแบบนี้ไหม
เดิมทีจะมีล้มบ้างค่ะ จะมีล้มบ้าง
ครับ
แล้วจะมีเพลี้ย มีเชื้อรา
อ๋อมีเพลี้ย
จ้ะ
เชื้อรา
ค่ะ
แล้วเดิมนะเราเคยใช้ยังไงรักษาแบบไหนยังไง
รักษาก็ทั่วไปที่เขาใช้กันนะคะ
ทั่วไป ใช้ปุ๋ย
ใช้ปุ๋ย
เยอะไหมครับปุ๋ยเยอะไหม
เยอะค่ะ
ขนาดไหนกี่ลูก
50ไร่ใช้กี่ลูก
50ไร่ใส่60ลูก
50ไร่ใส่60ลูก
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีก
ก็มีช่วงข้าวออกรวงแล้วก็ฉีดอาหารเสริมั่ข้าวทั่วไป
ครับ ท วไป พวกเพลี้ยพวกอะไรเนี่ยป้องกัน
ด้วยค่ะ
ด้วย
ค่ะ
หนอนด้วยไหม
ด้วยค่ะ
อ๋อทีนี้มารู้จักกับคู่หูของเราเนี่ยตอนไหน
ตอนที่ข้าวได้เดือนกว่าแล้วค่ะ
เดือนกว่า
เดือนกว่าตอนนั้นใส่ปุ๋ยไปแล้ว
ครับ
ใส่ปุ๋ยไปแล้วแล้วก็มาฉีดคู่หูนี่ค่ะ
ฉีดคู่หูนะ
ค่ะ
อัตราส่วน
อัตราส่วน1ชุดต่อ30ไร่
1 ชุด
1 ชุด1ชุดนี่ค่ะ
คู่หู 1ชุดก็คือเวอร์แพนนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไคโตซาน
ค่ะ
1ชุดต่อ
ต่อ30ไร่
30ไร่
คือตัวนี้คู่หูมหัศจรรย์1 ชุดผสมน้ำ
ครับ
1,000 ลิตร
น้ำ1,000 ลิตร
ฉีดได้พื้นที่นา 30 ไร่
ครับ
ครับ
ฉีดแบบไหนเวลาฉีด ป้าอาลีใช้โดรนหรือใช้คนเดินฉีด
ใช้คนเดินฉีด
คนเดินฉีด
ค่ะทั่วไปแบบที่เกษตรกรรมเราได้ฉีดกัน
นะครับ ครับ
ทุกๆรุ่นน่ะก็แบบนั้นค่ะ
อืม
ทีนี้เรามาเจอเขาเนี่ยข้าวอายุ35วันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
เขาจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีรอบที่2เราบอกพี่ลีไม่ต้องใส่รอบที่2 รอบที่2เราขอให้ใส่ปุ๋ยเม็ดหญิงเกษตรลงไป
อืม อืม
แทนปุ๋ยเคมีของเขาลูกละ1,000 กว่าเขาต้องใส่อีก30ลูกใส่ของเราเนี่ยลดลงมาครึ่งครึ่ง
อืม ครึ่ง
พอใส่ไปรอบนึงแล้วใช่ไหมคะเราใส่ลงไปแล้วเราก็มาพ่นคู่หูมหัศจรรย์ของเราอันนี้ตอบแทนเลยนะคะเพราะว่าเราเข้ามาดำเนินการใช่ไหมคะ
ครับครับ อืม
พออายุข้าวเริ่มจะตั้งท้อง30ไร่เราเพิ่ม2ชุดเพราะว่าข้าวต้องการอาหารมากขึ้นเราก็ใส่ให้เต็มที่ไปเลยแต่พอข้าวเนี่ยอายุ73วันเรามาฉีดให้อีกครั้งหนึ่งเพราะข้าวอันนี้อายุเท่าไหร่นะพี่ลี
ครับ
3 เดือน 5 วัน
อายุข้าว 3 เดือน
ค่ะ
ร้อย
5 วัน
3 เดือน 5 วันพร้อมเกี่ยว
ครับ
พร้อมเกี่ยว
พร้อมเกี่ยว
อืมอืม
พอเราฉีดไปแล้วตอนอายุข้าว73วันนะคะอาจารย์นี่ค่ะพอปล่อยน้ำปุ๊บข้าวจะสุกไวขึ้น
ครับ อ่า
ยอมรับว่าข้าวสวย
คือเห็นความแตกต่างคือสวยอ่ะสวยแต่ยังไม่เคยนับ
ใช่เราพอใจเลยว่าเฮ้ยข้าวกูรุ่นนี้สวยมากเลยอะ
เออ <laughs>
ตอนที่แรกบ่นหานะปุ๋ยเราทำไมมันแพง
เออ
ยาเราทำไมมันแพงต้นทุนเราทำไมมันสูงข้าวก็เกวียนละ
เออ
6,000 ตายแล้วฉันตายแน่เลย
เออ
ฉันจะทำยังไงอะให้ลดต้นทุนเซลล์มันอยู่ไหนกันหมดนะตอนนี้
เออ
มาสิมา
ก็เนี่ยเทวดาได้ยินไง
มาแล้วมาเลยใช่ไหมซื้อ
มาสิมามาฉันจะลอง
มาเลย
เออ
ถามก่อนว่าของคุณแน่ไหม
เขาตอบว่ายังไงเขาตอบว่ายังไงแน่
แน่ของฉันแน่ แน่สิแน่ ถ้าขอลองได้ไหมขอลองเอากี่ไร่ดีอะ10
เออ
ไร่15 ไร่30 ไร่ไม่ให้
ครับ
ให้หมดเลยให้หมดเลย50ไร่
คือถ้าแน่จริงเอาไปเลยทั้ง50 ไร่
ถ้าคุณแน่จริงมาคุณมา
เออ
ฉันกล้าลองกับคุณคุณกล้าลองกับฉันไหมเขาบอกว่าหนูกล้าลองถ้าเสียหนูรับผิดชอบอ้าวเองมาเองมา
เออ เอาแล้วนักเลงเจอนักเลง
เอาละค่ะ ตอนนี
<laughs> ครับ
นี่ผ้ล
ถูกใจค่ะถูกใจ
ถูกใจถูกใจเลย
ค่ะถูกใจลดต้นทุนได้เยอะค่ะ
เออ ลดต้นทุนเอาตรงๆเลยขนาดไหน
จากเราเคยใส่ปุ๋ย60 ลูก
ครับ
แต่เราใส่ก่อนนะก่อนที่เจอตัวนี้เราใส่ไปก่อนแล้ว30ลูก
อ่า ครับ อืม
แล้วเรามาฉีดตัวนี้
ครับ
คู่หูนี่
คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
จ้า
แล้วก็มาใส่รองพื้น
อ่า
อีก50ลูกของเราใช้ของเราอีก50เราก็มาพ่นของเราเนี่ยพ่นอะไปรอบหนึ่งคือ2ชุด
จ้า
เออ
แล้วก็ข้าว73วันเราเพิ่มเรามาพ่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย73
ครับ
ตัวนี้ ตัวพ่นที่หลังเนี่ยขอเถียงกับเซลล์หน่อยข้าวฉันออกแล้วข้าวฉันเหลืองแล้วคุณทำไมมาให้ฉันฉีดอีก
อ่า
ชาวนาน่ะเขากลัวว่าฉีดไปแล้วเม็ดจะร่วงนี่คือเหตุผลที่เขาไม่ฉีดกลัวร่วงเราบอกไม่ต้องกลัวร่วงฉีดแล้วยังไงขั้วก็เหนียว แล้วก็ให้ฉีดอีกในเมื่อมันไม่ร่วงเราก็ต้องเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักเมล็ดเพิ่มน้ำหนักเมล็ดเพิ่มแป้งฉีดมาแล้วเนี่ยเหลืองอย่างเงี้ยเขย่าอย่างงี้ก็ยังไม่ร่วง
ทำไมร่วง
ใช่ไหมคะอีก2วันจะเกี่ยวก็ยังไม่ร่วงเราเขย่าเพราะขั้วเหนียวแล้วในนี้เนี่ยนะคะได้กี่เมล็ด
อืม
130 ถึง 200 เมตรต่อรวง
แล้ว
สอง
130 ถึง200
ค่ะ
เม็ดต่อรวง หลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์และก็หญิงเกษตรเนี่ยนะ
จ้า
ก่อนนั้นน่ะ ป้าเคยนับว่า
ตอนนั้นก็ไม่เคยนับเนาะ <laughs> พอเจอข้าวมันสวย มันท้าว่านับสินับสินับสินับอ้าวลองเอาไป5
ท้าเลย
รวง ไม่ถึงล็อก100เนี่ยไม่ถึงเนี่ยเด็ดไปเด็ดไปเนี่ยสมมุติอ่ะเด็ดไปเลยเด็ดไปเลยอ่ะรวงเนี่ย100
ครับ
เม็ดอู้ไม่ถึงหรอก ไม่ถึงได้ไงข้าวบางๆเงี้ยเนี่ย100 เม็ด แต่ไปนับแล้วเกิน120 เมตร
แล้วบางรวงสูงสุดเอาสูงสุด
230 เมตร
ก็โดยปกติทั่วไปมันก็จะอยู่ประมาณถ้าไม่ได้ใช้นะ
ถ้าถัวเฉลี่ย
ถัวเฉลี่ยก็ประมาณ100 เม็ด
100
100
ประมาณนี้
เมตรครับ 100 เมตร
เมตร 100 เมตร
อันนี้ป้าใช้แล้วนับ <laughs> ได้เกินเลย
จ้ะ
โอ้ป้าก็ตกใจเลย
200 มันเป็นไปได้ยังไง200เฮ้ย100มันยังได้ครึ่งเดียวอ่ะ
ครับ
คือเท้าความนิดนึง เราทำไมถึงกล้ามาหาพี่ลีอาจารย์ตำบลเนี้ยบางเดื่อวัดไผ่ฟ้าเราลองมาหลายแปลงแล้วและทุกแปลงนะคะเกียนกว่าขึ้นทุกแปลง
ครับ ครับ
แล้วให้เราคำนวณให้เสร็จเลยนะว่า30ไร่ใช้กี่ลูก30เท่านั้นพอ
อืม
ปุ๋ยเราละลายช้าแต่เขียวยาว
อืม
ปุ๋ยเราเนี่ยไม่ใช่ลงน้ำไปปุ๊บละลายแบบอย่างอื่นนะเราเขียวละลายช้าแต่เขียวยาวเขียว
ครับ โอ้นั่นก็แสดงว่าป้าที่บอกว่าลดลงเยอะขนาดไหนลดปุ๋ยเดิมที
ค่ะลดเยอะค่ะครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลย
จากปุ๋ย60 ลูกแต่เราใส่ไปแล้ว30 ลูก
อืมอืม
แล้วจากที่เราจะฉีดฮอร์โมนฉีด
ครับ
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพลี้ยต่างๆที่เราเคยใช้อยู่
อืม
เราก็ลดไป
ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ครึ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
เอออ๋อ
คืออันนี้คือเราต้องลดไปตามอัตราส่วน
ครับ
พวกแมลงพวกหนอนอะไรไม่ใช่ไม่มีแต่มันจะมีน้อยแล้วก็จะมีน้อยขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม อืม อ๋อ ครับ ครับ
แล้วจริงๆก่อนที่จะเกี่ยวเนี่ยชาวนาก็จะใช้อามูเล่เพื่อที่จะ
เพิ่ม
เพิ่ม
น้ำหนักข้าว
น้ำหนักของข้าวแต่อันนี้ไม่ต้องใช้ครับเพราะทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดแล้วครับ
เออ
ยาเชื้อราก็ไม่ต้องอะโมเล่ก็ไม่ต้อง
อ๋อป้าพอใจยัง
พอใจค่ะพอใจ
พอใจมากไหม
ค่ะพอใจมากค่ะ
มากเลย <laughs> ถ้าป้าพอใจมากเนี่ยป้าก็อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคนที่ยังไม่เคยใช้คู่หูของเรายังไม่เคยใช้หญิงเกษตรฝากเขายังไงป้า
ค่ะ ค่ะขอฝากเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่ทำนาทำสวนหรือทำปลูก ผลไม้ปลูกผักดีมากค่ะไม่เชื่อลองค่ะทำได้ไงนาใส่ปุ๋ยยังไม่อยากขึ้นเลย แล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วจะขึ้นได้ยังไง
เออ เออ
มาค่ะนาที่เป็นท้ายน้ำนะคะ ที่โดนน้ำเค็มค่ะ น้ำเค็มที่เราโดนกันทั่วๆไปค่ะ แล้วเราเอาตัวปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยไปใส่ค่ะเพื่อจะปรับปรุงดินส่วนนั้นที่โดนน้ำเค็มค่ะเราโดนน้ำเค็มเนี่ยเสียไปประมาณ16 ไร่เนี่ยเสียไปเกือบครึ่งอันเลยค่ะ
อืม
แล้วเราเอาปุ๋ยตัวนี้ไปใส่แล้วเราเอาชุดนี้ไปฉีด
ใช้สามประสาน
โอเคค่ะไม่เชื่อมาดูได้ค่ะ
ตรงที่เป็นหนักๆนะคะสามประสานเอาอยู่นะ เอาอยู่เลยที่พี่กีพูดเมื่อกี้ถูกไหมคะเอาอยู่
ค่ะ
สามประสานของเรามีอะไรบ้างสามประสาน
ปุ๋ยเม็ดหญิงเกษตร
หญิงเกษตร
ไคโตซาน
ไคโตซาน
เวิลด์แพน
เวอร์แพน
เอาอยู่ไม่ต้องใช้อะไรอีกทั้งสิ้นนะคะ ใช้แค่ 3 อย่างเอาอยู่ค่ะ
ครับนี่เป็นคำตอบที่ชัดเจนของเกษตรกรที่ใช้แล้วเห็นผลจึงมาบอกให้พี่น้องทุกท่านได้ทราบนะครับในช่วงนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณป้าอาลีและก็ผู้ร่วมรายการด้วยนะครับทั้งสองท่านที่วันนี้เปิดโอกาสให้ทางคณะของเรามาถ่ายทำและ ทุกท่านอย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรานะครับคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็หญิงเกษตรก็จะติดตามผลงานทุกท่านที่ใช้ดีแบบนี้ทั่วประเทศมาให้ทุกท่านได้รู้ได้ชมกันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ผมสหภาพ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเข้า ร่วมโครงการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตร สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาลองนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะลองนะคะได้ผลดีจริงค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้